ข้าวฟืนอุ่นนะแม่นะ
เออ
แม่ขายไปเรื่อยกะครับ
ไปเรื่อยๆเจ้า
อันนี้ย่ามาจากอย่างครับ
โถน้อย
ถั่วน้อยถั่วลันเตาเนาะ
เออโถลันเต้า
ไปต้มซุปก่อน
เออหม้อแล้วก็ต้มสุก
ไปโม่แล้วก็ต้มซุป
เออ
แล้ว
ก้นๆมันสุก
ใส่เกลือก่อนแม่
ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊ว
ใส่เกลือใส่ซีอิ๊วอ๋อนี่เครื่องปรุงเหรอครับ
เอ่อกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
พริก
พริก
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
เรียบร้อย
กินได้เลย
กินได้เลย
กินแทนข้าวเลยเนาะแม่น่ะ
เจ้า
ข้าวฟืนอุ่นนี่แม่ปรุงอยู่
เออไอ้ปุ่นเม็ดปรุงงามๆ
ผมเอาบะเพ็ดน่ะแม่ใส่พริกหลายก่อน
ใส่หน่อยเดียว อันเย็นลูกเอาก่อน
อันเย็นเป็นจะได้แม่
แบบกินอันนี้แบบกิน
อ๋อเขาห้องข้าวฟืนธรรมดาเนาะ
อันนี้แบบเย็น เจ้า
ถุงละซาวเนาะ
เจ้า
ครับ
ไม่ได้อันนั้นเจ้าใส่ถุงก่อนนะ ไม่ถูมินี่นะพี่
แม่
เจ้าขอบคุณเจ้า
ซาวบาท แม่ขยันเนาะ อ๋ออันนี้เป็นข้าวฟืนข้าวแรมฟืน
ข้าวแรงเพื่อนธรรมดา
ข้าวหนึ่งธรรมดา
อันนี้ถั่วลิ้น
อันนี้ถั่วลิน
อันนี้แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
อันนี้ถั่วเหลือง
ครับผม
เจ้าเรียบร้อยเจ้า
เรียบร้อยแล้วนะแล้วแม่ <laughs> เดินต่อแม่ไปขายไหนเนี่ย
เริ่มต่อ ไปนะค่ะ
อันนี้เขาห้องยังก็
ข้าวเกรียบถั่วลันเต้า
ข้าวกับ
ถุงละ 10 บาทร่องถุงหนึ่งน้ำร่องกับหูเหรอ
ล้ำก่อน
ดำ
ข้าวเกรียบถั่วลันเตาอ้าวแม่ใส่ถุง
เจ้า
แม่ก็ระวังมื่นเนอะ แม่เป็นไทยลือไทยขึ้น หรือไทย
ไทย
หลวง
ไทยดึ
ไทยลือเนาะ
ไทยดึ
อ๋อ อาหารไทยลือนะแม่เนาะ
อาหารไทยดึ
ขายหน้าด่านแม่สายเนาะ
เจ้า
อันนี้ข้าวฟืนโอน
เออ
อันนี้ข้าวเกรียบข้าวฟืน
เออข้าวเกรียบถั่วลันเต้า
มันมานะแม่เนอะ
เจ้าโชคดีโชคดีค่ะ
หลังจากที่เราไปซื้อข้าวฟืนอุ่นที่หน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมานะฮะถุงละ20 บาท นี่ลักษณะประมาณนี้ แล้วนอกจากข้าวฟืนอุ่นแล้วเรายังมีแบบว่าเป็นทอดกรอบแบบนี้ด้วยนะครับนี่2อย่างเลยเดี๋ยวจะมาชิม ข้าวฟืนอุ่นก่อน <laughs> ถุงละ20 บาทยังอุ่นอยู่เลยนะ ฮะพอดีไปทำธุระที่หน้าด่านแม่สายมาก็เลยเห็นคนซื้อเยอะก็เลยซื้อหน่อย ก็เป็น อาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นเมืองของดินแดนแถบนี้นะก็จะใช้ถั่วเป็นหลักในการให้โปรตีน ใช้ถั่วเป็นหลักในการให้โปรตีนนะฮะถั่วดินถั่วเน่า ถั่วลันเตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะ นำข้าวฟืนเนี่ยเทใส่ในชามนะครับ เอ้ยข้างล่างมีเส้นด้วยนะ ข้างล่างมีเส้นด้วยนะครับ แล้วก็วางไว้นี่ จากนั้นก็ คน <laughs> ได้ยินเสียงก้องแกงก้องแกงอยู่ จากนั้นก็คนนะฮะ มีผักด้วย มี เอาเยอะอยู่นะเนี่ย ข้างล่างนี่จะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นหมี่ หอมคล้ายๆกับ ผัดหมี่โคราช <laughs> รู้สึกอย่างนั้น <laughs> ผัดหมี่โคราชนะครับ ข้าวฟืนอุ่น รีวิวข้าวฟืนอุ่นที่หน้าด่านชายแดนไทยแม่สายนะครับผม คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน มันจะเป็นแป้งที่เกิดจากถั่วลันเตาหรือว่าถั่วน้อยนะฮะ ที่นี่เขาเรียกว่าถั่วน้อย กินมันยอดได้ด้วยนะ ถั่วน้อยหรือถั่วลันเตาเนี่ย ผมก็ปลูกใส่ในกระถางแล้วก็ เอามากินอยู่ จะมาชิมดูนะฮะ หอมอ่อนๆอยู่เหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้น กินคำน้อยๆหน่อย <laughs> คำแรกนะ นี่ ข้าวฟืนอุ่นหน้าด่านชายแดนไทยแม่สายนะครับผม ถุงละ 20 บาท หรือว่าซาว ผู้คนในดินแดนแถบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลาว ลื้อ ขืน ใต้นะฮะ เขาเรียก 20 บาท หรือแม้แต่ไทยยวนเอง เรียก 20 บาทว่าเป็นซาวนะฮะ ในตระกูลไทยกระได ชิมดูก่อนรสชาติจะเป็นยังไง มันเค็ม เผ็ดนิดหน่อย มันที่เกิดจากถั่วลันเตานะฮะ หรือว่าถั่วน้อย แล้วก็ เค็มไม่มาก เข้ากันอยู่ แล้วก็มี เผ็ด แต่มันเป็นหลัก อร่อยดี อยากชิมเส้นเขาก่อน คืออร่อยนะเนี่ย 20 บาทนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใครมาด่านแม่สายก็อย่าลืมแวะมา ชิม ข้าวฟืนอุ่นนะฮะ ข้าวฟืนอุ่น เวลาพี่น้องไทย พี่น้องไต คำว่าไตคือคำว่าไทยนั่นแหละนะฮะ พูด เสียงทอทหารเนี่ยจะกลายเป็นเสียงลอลิง นะฮะ <laughs> เอ้ยเสียงใช่ไหม เอ้ยเสียงทอทหารจะกลายเป็นเสียงตอเต่า ไทยก็จะกลายเป็นไตอย่างเงี้ย ไทย ก็จะกลายเป็นตาย <laughs> อย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ตีก็จะเป็นทีอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ใช่ไหม ทีก็จะเป็นตี เสียง ตัดภาพมาที่ <laughs> ข้าวฟืนอุ่นครับ เส้นเขาอร่อย ตัวเส้นที่อยู่ข้างในเนี่ย จะเหนียวๆนุ่มๆ แล้วก็ เข้ากัน ถือว่าเป็นอาหารหลักเพราะมันเป็นแป้งแล้วก็โปรตีน ไม่มีเนื้อสัตว์เลยถือว่าเป็นมังสวิรัติได้ไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ข้างในนี้นะฮะ ตอนที่ปรุงเนี่ยเครื่องปรุงเยอะมากไม่รู้ใส่อะไรมั่งครับมี หอมเจียวมีอะไรเงี้ยเยอะอยู่ตักตักตักใส่นะเราดูไม่ทัน <laughs> แต่โดยรวมก็โอเค ข้าวฟืนอุ่นหน้าด่านแม่สาย อร่อยนะเนี่ย ไม่น่าอ้วนเพราะว่า มันไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไขมันแต่เน้นแป้ง แล้วก็ แป้งจากถั่วลันเตานะฮะ เดี๋ยวผม ปลูกถั่วลันเตาไว้เดี๋ยวไปเอามาให้ดูดีกว่า ปลูกใส่กระถางไว้อยู่นะฮะมันจะเป็นต้นอยู่ตรงนั้น นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาที่มันเกิดแล้วปกติเนี่ยมันจะเป็นเม็ดกลมๆแล้วเวลาเราปลูกใส่กระถางหรือปลูก ตามพื้นดินเนี่ยมันจะงอกขึ้นมาเป็นถั่วน้อยเป็นยอดถั่วน้อยกินได้นะฮะ ผู้คนแถบนี้นิยมเอามากินแบบกินใส่ข้าวฟืนเอามาผัดเอามาแกงอย่างเงี้ยถั่วน้อย หลังจากกินข้าวฟืนอุ่นเสร็จนะครับอันนี้เนี่ย <laughs> ป้า cheer up นะให้ซื้อก็เลยอ่ะอุดหนุนช่วยป้าหน่อย10 บาท มันเป็นคล้ายๆข้าวฟืนถั่วลันเตาเอามาทอดนะเป็นแผ่นๆแล้วก็มาทอด อย่างนี้คล้ายๆข้าวเกรียบแต่ทำมาจากแป้งถั่วลันเตา ข้าวเกรียบนั่นแหละ ข้าวเกรียบ รสชาติเดียวกับข้าวเกรียบเลย อร่อยดี มันจะมัน มันแล้วก็เค็มแล้วก็หอมถั่วลันเตา โอเคผ่าน2อย่างนะฮะข้าวฟืนอุ่นแล้วก็ ข้าวเกรียบถั่วลันเตาดีกว่าเรียกว่าข้าวเกรียบถั่วลันเตาไหม <laughs> ถ้าเป็นภาษาบ้านเรา แปลว่า เป็นแป้งจากถั่วลันเตานะครับ ถั่วลันเตาเนี่ยปกติเขาจะไปแช่น้ำก่อนเนาะ ให้มัน นิ่มแล้วก็มาบดนะฮะ แล้วก็คั้นน้ำมันออกแล้วก็เอาแป้งมันเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาคลุกเกลือแล้วก็ทอด ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญา ชาวบ้านนะในการสร้างสรรค์อาหารจากวัตถุดิบในท้องถิ่นที่มีเนี่ยแปรรูปต่างๆนะครับ ถือว่าผ่านถ้ามาแม่สายก็อย่าลืมแวะนะฮะ ตามรถเข็น ที่พี่น้องไทยพี่น้องไทลื้อไทยใหญ่ไทยขืนเนี่ย ขายกันนะฮะมีฝีมือทั้งนั้นทั้ง ข้าวแรมฟืน ข้าวกันจีนนะฮะแล้วก็ข้าวฟืนอุ่นนะครับผมไงก็ฝากด้วยมาเที่ยวแม่สายได้นะครับ วันนี้ลาทุกท่านพร้อมๆกับข้าวฟืนอุ่นแล้วก็ นี่ข้าวเกรียบถั่วลันเตา อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมสวัสดีครับ